วันนี้นักข่าวพลเมืองกูยิโปรดักชั่นติดตามบรรยากาศการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านกีฬาที่อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสมาให้ได้ชมกันค่ะ บรรยากาศที่นั่นทั้งคึกคักแล้วก็สนุกสนานจากการแข่งม้าแบบพื้นบ้านแล้วก็การแข่งออฟโรดโดยมีนักท่องเที่ยวจากประเทศเพื่อนบ้านมาร่วมงานด้วยนะคะสำหรับพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ภาพบรรยากาศแบบนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนัก แต่ว่าวันนี้ไปติดตามอีกหนึ่งมุมมองกับนักข่าวพลเมืองค่ะ
กีฬาแข่งม้าเป็นกีฬาที่เริ่มได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ เห็นได้จากวันนี้ที่งานแข่งม้าในอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส ที่มีม้านับร้อยตัวมาร่วมแข่งขัน
ม้าใหญ่เนี่ยรวมวันนี้ผมว่าม้าใหญ่น่าจะมากันเยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้ในสายพันธุ์ม้าของเราจริงๆในพื้นที่เนี่ยมีม้าอาราเบียนม้าทอร์เบตม้าควอเตอร์สายพันธุ์เลือด 100% เนี่ยจะอยู่ในพื้นที่3จังหวัดของเราเนี่ยผมตีว่าอาจจะมากที่สุดในประเทศก็ว่าได้แต่ว่าการแข่งขันของเราเนี่ยอยู่ลักษณะของการแข่งขันแบบพื้นบ้านนะฮะไม่ได้แบบเป็นการพนันนะครับแบบพื้นบ้านแบบสนุกกันแบบชาวบ้านทั่วไปนะครับ
เป็นลมน้องแนวเป็นลมไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรอย่ามงนะครับ
ก็นั่งสังเกตมองสังเกตอยู่นะครับ สังเกตอาการของจ็อกกี้ของเรา ตอนนี้เขาเห็นจะไม่มีแรงแล้ว <laughs> เลยก็ต้อง standby ไว้ ว่าถึงมาก็จังหวะมันพอดี
นะครับส่วนเนี้ยไม่ต้องกลัว อาจจะมีการพลาดล้มบ้างแต่ว่ามี safety สำหรับน้องๆหรือว่าจ็อกกี้ทุกคนอยู่แล้วซึ่งเราคำนึงถึงเรื่องนี้เป็นหลักนะครับในการจัดเนี่ยรับรองว่าปลอดภัย 100% นะครับ ม้ามาวันนี้นะครับผมตีว่าประมาณ80 ตัวแล้วก็เราจะแบ่งทั้งหมดเป็น4รุ่นนะครับรุ่นความสูงไม่เกิน120เซนติเมตรถือว่าม้าเล็กนะครับแล้วก็รุ่นความสูงไม่เกิน128เซนติเมตรนะครับแล้วก็รุ่นความสูงไม่เกิน138นะครับแล้วก็ม้าใหญ่ก็คือรุ่นความสูงตั้งแต่139เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ
Bak kuda ni nak wik anak tu, dek kali orang tua. Kuda ni dia dek kali orang tua. Balik sekolah, dek kali orang tua lalu dah. Tak ada lepas budak anak pergi kata main dadah dak lah.
อำเภอศรีสาครห่างจากตัวเมืองนราธิวาสประมาณ 60 กิโลเมตร มีความสวยงามและงดงามที่สุดตามธรรมชาติแห่งหนึ่งของประเทศไทย ทุกปีจะมีงานท่องเที่ยวประจำปีเบิกฟ้าศรีสาคร ครั้งนี้นอกจากจะมีงานแข่งขันม้าแล้ว ยังมีการแข่งขันออฟโรดด้วย โดยจะมี 3 ประเทศที่เข้าร่วมแข่งขัน ได้แก่ไทย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย
Ambo sangat berpuas hati dan gembira dengan acara ni. Semoga masa akan datang akan jadi acara tahun ni yang lebih hebat lagi.
ตอนนี้ศรีสาครเราจะมีล่องแก่งศรีบรรพตนะครับ ซึ่งจะต้องลงจากศรีบรรพตแต่ก็ต้องมาขึ้นที่ในเขตเทศบาลนะครับ แล้วก็ต่อไปอนาคตเนี่ยเราคาดว่าเราจะมีการทำพื้นที่เพื่อรองรับการท่องเที่ยวในอนาคตนะครับ
วันนี้แหล่งท่องเที่ยวใน 3 จังหวัดชายแดนใต้กลับมาคึกคักอีกครั้ง พร้อมกับภาพบรรยากาศความสุขและความงดงามของผู้คนที่มาร่วมงาน ที่ไม่ได้แตกต่างกับพื้นที่อื่นๆเลย ขอบคุณภาพและเรื่องราวจากทีมกูยิโปรดักชั่น
คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ